สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำระบบความปลอดภัยของตัวรถ Forklift นะครับ Unicarrier นะครับรุ่น 1F Series นะครับ รุ่นนี้จะมีตั้งแต่ขนาด 1.5 ตันไปถึง 3.5 ตันนะครับระบบความปลอดภัยระดับแรกนะครับคือเรื่องของตัว Safety Belt นะครับ จะมีไฟเตือนที่หน้าปัด นะครับ คือตัวนี้นะครับ ถ้าไม่คาด belt นะครับ ไฟก็จะติด พอเสียบ belt ไฟก็จะดับนะครับแล้วก็มีตัวนะครับ เบรกมือนะครับจะมี ไฟเตือนนะครับพร้อมกับมีสัญญาณเตือนในกรณีที่ปิดสวิตช์แล้วไม่ดึงเบรกมือ นะครับ ไปนะครับระบบที่2นะครับของ Unicarrier นะครับก็คือระบบตัดการทำงานของระบบไฮดรอลิกอัตโนมัตินะครับเมื่อคนขับลุกขึ้นจากเบาะ นะครับ 1 2 3ครับประมาณ3วินาทีนะครับจะไม่สามารถ โยก control ได้นะครับ ทั้งยกแล้วก็คว่ำหงาย นะครับจะไม่สามารถใช้งาน ไฮดรอลิกได้ปุ๊บนี่คือลุกขึ้นจากเบาะนะครับ โอเคนะครับแล้วก็นะครับนอกเหนือจากตัดการทำงานของระบบไฮดรอลิกแล้วนะครับยังตัดการทำงานของระบบเกียร์นะครับ ในรถที่เป็นเกียร์ automatic นะครับถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาจะไม่มีระบบนี้นะครับ เมื่อใส่เกียร์เดินหน้านะครับแล้วก็ คนขับไม่ได้อยู่ที่เบาะหรือเผลอลุกขึ้นมาจากเบาะ3วินาทีนะครับ เกียร์จะถูกตัดนะครับ มาเป็น เกียร์ว่างนะครับ คนขับต้องกลับเข้ามานั่งที่เบาะนะครับแล้วก็ ทำการโยก ใส่เดินหน้าหรือถอยหลังใหม่รถถึงจะกลับมาทำงาน นะครับ และอีกหนึ่งระบบก็คือนะครับระบบ soft landing ของเสานะครับ เมื่อยกเสาขึ้นนะครับปื๊ดนะครับ แล้วก็เราลงทำการลงเสา นะครับโยกลงครั้งเดียวเลยนะครับ เสาจะค่อยๆ ปึ๊บ เสาจะค่อยๆลงนะครับจะไม่กระแทกลองอีกทีนะครับ เมื่อเรา ยกแล้วก็ กดเสาลงทีเดียวเลย ปึ๊บนะครับก่อนถึงพื้นปึ๊บ จะมีตัว soft landing ป้องกันงากระแทกพื้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นเฉพาะในเสาแบบ 2W เท่านั้นนะครับ ครับวันนี้ก็ขอแนะนำระบบความปลอดภัยของตัวรถ 1F Series by Unicarrier แค่นี้ครับขอบคุณครับ